มาจ้ะ วันนี้เราจะมาใช้ตีนผีอันนี้กันนะคะ มารีวิวตีนผีด้วย ตีนผีก็จะเป็น ลักษณะที่เป็น เนี่ย ตรงเนี้ยจะอยู่ด้านล่างใช่ไหมจะตั้งอยู่แบบนี้ ตั้งอยู่แบบนี้ แล้วเวลาเย็บ เนี่ยมันมีสปริงมันจะโยกขึ้นโยกลง มันจะโยกขึ้นโยกลงได้ เวลามันกระโดดเวลาเข็มปักลงตีนผีนี่ก็จะแนบกับผ้า พอเข็มกระโดดขึ้นมันก็จะกระโดดขึ้นตามนะ มันจะไม่ไถผ้ามันทำให้ลดการย่นนะเหมือนเราปักจักรค่ะเหมือนเราปักจักร ตีนผีนี้ก็ราคาเท่าไหร่แม่หม่องไม่รู้แม่หม่องได้รับมรดกมา เนาะ มันจะมีขายอยู่ที่ ช็อปของจาโนเม่เนาะทุกสาขาเลยแม่หม่องเคยถามว่าเขามีขายไหมตอนที่ไปซื้อจักรตัวเนี้ยเพราะว่าตีนผีนี่มันติดมากับจักรตัวเก่า จากตัวเก่าของแม่หม่องมันเป็น จาโนเม่เมอริงคาร์ฟ 2,000 เท่าไหร่ไม่รู้เก่ามากเลยแม่หม่องกะจะเอาไปซ่อม แม่หม่องหิ้วไปถึงเดอะมอลล์ท่าพระเลยนะ แม่หม่องหิ้วไปถึงเดอะมอลล์ท่าพระเสียนะ <laughs> ถือว่าไปเที่ยวก็แล้วกัน แม่หม่องกะว่าจะไปซ่อมเขาบอกว่าค่าซ่อมมันตกอยู่ที่ประมาณ น่าจะ 5,000 เปิดดูเครื่องก็ 1,100 และ 1,200 แหละเปิดดูเฉยๆ เขาบอกว่าค่าซ่อมน่าจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 มันไม่คุ้มแม่หม่องก็เลยซื้อใหม่แม่หม่องซื้อตัวนี้เป็นตัวโชว์ ไม่ใช่มือหนึ่งแกะกล่องนะเป็นตัวโชว์ที่เขาเอามาสาธิตที่เขาใช้สาธิต พนักงานเขาแนะนำให้เนาะตอนแรกก็จะเอาอีกรุ่นหนึ่ง มันเกินงบไปรุ่นนี้ก็น่าจะ20,000 กว่ามือหนึ่ง ตัวนี้เป็นตัวโชว์แม่หม่องซื้อมา 8,000 เนาะ ก็ได้ตัวนี้มา ที่เลือกตัวนี้เพราะว่ามันเป็นกระสวยหงายเหมือนกันกับตัวเก่าอุปกรณ์อันเก่าเราก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มเนาะตีนผีแสนล้านตีนผีต้องไม่รู้กี่อันราคาไม่ใช่น้อยๆเนาะตีนผีไม่ใช่ถูกๆเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ใช้งานดี มันเริ่มแตกแล้วเหมือนกันแม่หม่องใช้กาวร้อนหยอดไว้มันแตกตรงไหนไม่รู้แตกนิดหน่อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็ใส่ตีนผีเข้าไป เราก็ใส่ตีนผีเข้าไปตามปกติ อันนี้จะต่อผ้าสำหรับทำ ชายเนาะที่เราตัดแล้วมันไม่พอเอามาต่อแบบนี้เลย ต่อเนี่ยจะ ซิกแซกตรงนี้เลย เราจะเก็บมันไว้ด้านข้างเนาะ เลยเหยียบเลยค่ะ ไม่มีพิธีรีตองอะไร ใช้ ซิกแซกมือเนาะ ไม่ต้องปรับซิกแซกนะ มันไม่มีความจำเป็นต้องปรับซิกแซกนะมันไม่มีประโยชน์ อันนี้เราก็ทำเอาเองเรา เดินตรงไปทีนึงก่อน เพื่อที่จะเอาเข็มหมุดออก ไม่มีคนถือกล้องให้อันเนี้ยมันต้องซูมๆหน่อยแต่ไม่เป็นไร อันนี้ก็น่าจะพอได้อยู่เนาะ คราวนี้เราก็ เผาจริงนะ เราก็ซิกแซกมันหน่อย ถ้าใครใช้จักรปักเป็นก็ ใช้จักรปักเนาะ อันเนี้ย เชื่อว่า ถ้าใครไม่มี จักรต่อแบบนี้ใช้มือนะจ๊ะใช้มือใช้เวลา ใช้มือทำเอานะสำหรับคนเริ่มต้นใหม่ว่าจะตัดใส่เองนะถ้าสมมติเกิดกรณีแบบนี้นะ ใช้มือสวยสุดเลยค่อยๆทำ จากนี้มันก็ไม่สวยเท่ามือหรอก แต่ว่ามือมันจะใช้เวลานาน เนี่ยเวลาทำเสื้อลูกไม้อ่ะคุณไม่มีเครื่องมือเยอะอ่ะเป็นดีคือใช้มือ งานจะออกมาสวยมาก ได้ละแค่นี้ก็พอแล้วเนี่ย ได้แล้วเนาะ ให้ดูที่พื้นผิว นะ มันก็จะ พร้อม คราวนี้มาถึง ตัวเสื้อเนาะ อันนี้เป็นชิ้นหลัง เนี่ยกัดเข็มหมุดไว้แล้วแม่หมองก็จะจิ้มจิ้ม จิ้มจิ้ม รอบเฉยๆข้างหลังนี่ไม่ได้มีน้ำหนักก็จิ้มตรง เส้นเดียวตรงกลางมาแค่นี้ จากรุ่นนี้ก็ดีอยู่ก็คือเขาก็ใช้เข็มปกตินะที่เราใช้เข็มอุตสาหกรรมเรา เข็มอุตสาหกรรม หัวกลมเราอะ ปกติเหมือนเข็มจากอุตสาหกรรม ก็ใช้ของแท้ละกัน ใช้ ซองสีเทา เนาะที่ข้างในเปิดออกมาแล้วมันก็จะเป็นแผงเสียบเสียบเสียบอะ อันนึงน่าจะ60-70 บาท ห่อนึงอะ ตรงนี้มีอาการต่อลูกไม้นะแม่หมองเย็บตึงตรงนี้ไว้แล้วเดี๋ยวถอดเข็มหมุดออก ถอดเข็มหมุดออก สงสารเข็ม แล้วเราจะย้ำเราก็จะปะตรงเนี้ยที่เป็นรอยต่อลูกไม้ คราวนี้เราก็
เสร็จแล้วชิ้นหลังหนึ่งชิ้น นะเนี่ยถ้าเกิดเราใช้จักรมันก็จะเกิดความตึงนิดหน่อยเดี๋ยวเราก็ไปรีดมันหน่อยแต่ถ้าใช้มือเนี่ยมันจะแบบนุ่มนวล
ไปหมดเลย จะไม่เป็นแบบนี้ ยิ่งผ้าด้านในเนี่ยแม่หมองใช้ผ้าที่เป็นเนื้อไหมเทียมอ่ะมันจะแข็ง เนาะถ้าเป็นไปได้ก็ให้ใช้เนื้อนุ่ม แต่เนี้ยเขาต้องการให้มันดูเงาเงา งานเร่งแม่หมองไม่เวลาไปซื้อใหม่เอาที่มีอยู่ในบ้านนี่แหละ เดี๋ยวทำชิ้นหน้าให้ดู ชิ้นหน้ามันก็จะมีความโค้งนมเนาะ นี่ชิ้นหน้าเนาะก็จะมีนม ก็จะยากกว่านิดหน่อย เนาะเราก็เดินรอบก่อน คราวนี้เรามาทำ ส่วนสำคัญนะที่เราเซาะออก ส่วนนี้ที่เราเซาะ เดี๋ยวเราไปรีดคลายมันเนาะ มาชิ้นหลังให้จบ เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวไปรีดมาให้ดู